นี่เราจับปลา <laughs> เฮ้ย ท่วมหัวไหม <laughs> เล่นน้ำไปในตัว <laughs> โอ้ยหมานหมานหมาน พามาเก็บหอยกันต่อจ้า
หอยขม ไหนไหนดูสิเต็มเลยโอ้ นี่อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บเลยตอนนี้ นี่ตัวใหญ่น่ะ ข้างหลังก็มีน่ะเต็มใหม่เลยนี่น่ะ พามาเก็บหอย วันนี้เราจะทำเมนูอะไร มาแกงดักที่ต้มโอ้นั่นแม่หอยเชอรี่นู่นน่ะ ป๊าดเอามาดูดิ นี่ <laughs> หอยเชอรี่มันกอดกันได้3ตัวเลย น้ำคือจะเย็นดีว่ะ มีผักบุ้งดา นี่แม่ โอ้นี่น่ะมาอย่าเพิ่งกลางคืนดูก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หอยขม แม่อ้วนตุ๊บเลยนี่นะพอได้กินอยู่เด้อ พอได้กินอยู่ ไม่วางไว้ โอเค สูตรแล้วก็ตะไคร้มาต้ม อันนี้ก็เป็นหอยที่เราเก็บมา แค่กินแค่เวลาเดียวก็พอเนี่ยมีตัวอ้วน ก่อนจะเอามาต้มก็ แช่น้ำไว้1 คืนให้มันคลายอะไรนะแม่ คลายเหยื่อนะ คลายเหยื่อ คลายเหยื่ออ่ะคลายเหยื่อกับคลายเหยื่อ
นี่เราก็ล่าง ดูคุณแม่ทำ ล่างแบบนี้นะ
เนี่ยเมื่อวานไปตลาดนัดมา เขาขายโลละ40แม่บอกว่าประมาณ50นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้ม
เอาน้ำเหยาะนิดนึง แล้วเราก็ เอาเกลือใส่ เกลือโรย หอมก็เอาใบมะกรูดไว้ข้างใต้นะใบมะกรูดแล้วก็ ใบอะไรนะ ใบตะไคร้นะ แล้วก็เอาฝาปิดไว้10 นาทีได้กิน กำลังเดือด หอมมากเลย
หอมจังเลย ต้มหอย
นี่สูตรน้ำจิ้มของแม่ แม่ใส่พริกกระเทียมแล้วก็ถั่วตำพริกกับกระเทียมให้แหลกแล้วก็ตำถั่วตามผงชูรสแล้วก็น้ำปลา แล้วก็จะเติมน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาล ตักหอยก่อน นี่ หอยของเรา มาเด้อ กินข้าวกินข้าวก็หอยต้ม หอมใบมะกรูดครับ ใบตะไคร้ จวด อ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ มา เห็นไหม นี่หอยเชอรี่ นี่แต่ก่อนเอาไปเล่นขายของกันนะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวไป10 บาทเนี่ย <laughs> 10 บาทไอเบี้ยหอยขมนี่ก็1 บาทใช้แทน1 บาทเอาไปเล่นขายของ นี่ก็เป็นน้ำอะไรแม่น้ำส้มนะ
สมสา
น้ำส้มสานี่ เราจะเอาไว้กินหอยแบบโบราณโบราณบ้านๆสมัยก่อนก็จะใช้น้ำจาก ส้มแล้วก็มะกรูดแต่บ้านเรามีส้ม ส้มสาส้มซ่า ส้มสา มาเปิดดูว่านี่ได้ไหมจิ้มมาสักตัวดิแม่จิ้มดิ มือ จับของ อ่ะ นี่อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ ไหนวะ หอยหอยขมอ่ะ ว้าวจิ้มเลยชิมไหมยัง
ยัง
อร่อยไหมน้ำจิ้ม โอเคผ่าน เดี๋ยวเราตักซอสมาละ เอาแล้วนะ
หอยมีแต่ไข่ หอยมีแต่ไข่
หอยไข่ แล้วก็
มันติดเลย
หนึ่งตัว หอยอ้วนๆ หรือ
ประหยัดนี่
โอ้นี่ไข่อันนี้ไข่ มันเอาออกไม่ได้ โอ้โหนี่ไข่เอาออกไม่ได้วะทำไงแม่ แม่เอาออกไม่ได้ไหมมดอะ
หอยมดเอาตัวใหม่เขาก็วงก่อนตรงนี้วงกัน
เนี่ย
วง
วงอ่ะ อ๋อหมุนเนี่ยวิธีแกะหอยนะ ให้จิ้มลงไปอย่างงี้ เนี่ยวิธีแกะหอยจิ้มลงไปปุ๊บอ้าว น้ำจิ้วแล้วก็หมุนหมุนหอยหมุน ดิบหมุนโอ้มันขาดว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ต้นอ้วน ตัวนี้ โทรมาตอนนี้โทรศัพท์เขาเอ้ยกูกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ นี่โอ้โห
ดูมะขามเทศ <laughs> ฟังเสียง นกร้อง ที่พักผ่อนหย่อนใจ ริมน้ำ เอออ่ะ ได้เวลาอาหารไก่ละเดี๋ยวต้องไปให้ข้าวให้ไก่